สวัสดีและสวัสดีไปยังแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน วันนี้พวกดิฉันคณะสรภัญญาบ้านโพนสะอาด มาลองบูชาครูก่อน นอบน้อมก่อนบูชาดอกไม้ ก่อนที่สิบสองก่อนบอกบ้านก่อนล่างขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะ โต อะ ระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะ โต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะ โต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ มาลา พวงดอกไม้ มาลา พวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอบูชาคุณพระพุทธ ขอบูชาคุณพระพุทธที่ได้ตรัสรู้มา บูชา คุณพระธรรม บูชา คุณพระธรรมที่ได้นำความสุขมา บูชาคุณพระสงฆ์ บูชา
คุณพระสงฆ์ที่ดำรงภาวินัย บูชา องค์กษัตริย์ บูชาองค์กษัตริย์ที่เคารพของชาวไทย บูชาคุณบิดา บูชาคุณมารดา เลี้ยงลูกมา จนโตใหญ่ บูชาแด่คุณครู บูชาแด่คุณครู ที่เอ็นดู สอนศิษย์มา บูชาผู้มีคุณ บูชาผู้มีคุณที่เกื้อหนุนด้วยน้ำใจ มาลา พวงดอกไม้ มาลาพวงดอกไม้มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ด้วยบุญการส่วนนี้ ด้วยบุญการส่วนนี้จงเกิดมี แด่ข้าเถิดจง เกิดมี แด่ ข้าเถิด ตัวที่ฉันจะ ได้กล่าวตามเรื่องเล่าประเพณี กล่าวถึงฮีตสิบสองให้พี่น้องได้จดจำ เดือนเกลียงบุญเข้ากำองค์จอมธรรมผ่านสั่งสอน เดือนยี่บุญคุ้มขาวขอชาวเราจงจดจำ เดือนสามบุญเขากี่แล้วยังมีมาฆบูชา เดือนสี่บุญพระเว ปาโรเพ ผู้เฒ่า เดือน ตูส่งการพา ลูกหลานสนุกสนาน ส่งน้ำให้พ่อแม่ผู้เฒ่าแก่เพื่อขอพร เดือนหกบุญเบิกบานตามตำนานศาสนา วิสาขะ เป็นวันสำคัญชาวพุทธนานต่างรู้ดี เดือนเกตบุญบางไฟที่ใครใครเรียกเอินพญามา กล่าวถึงเมืองไทยสารี เกิดไม่ดีจนทำสืบมา เดือนแปดเข้าพรรษาเก้ากันมาวสาปนา พระท่านจะอยู่พระที่นับแต่นี้จนครบสามเดือน เดือนเก้าเข้าประดับดินทุกทุกทินพากันทำ เดือนสี่คุณข้าวสา ธรรมชาตาถวายพระสงฆ์ เดือนที่เอ็ดยางเข้ามาออกพรรษาวสารนา พระธูปเทียนบูชา ระลึกหาพุทธคุณ เดือนสิบสองบุญกาถินก่อนจะสิ้นกลางแห่งจีวร ชาวพุทธทั่วนา มีศรัทธาถวายกฐิน เราตามเหตุสิบสองพวกพี่น้องให้จดจำ รักษา กันเอาไว้ประเพณีไทยตลอดกาลเถิด
พวกดิฉันขอกราบลา
ถึงเวลาสมควรแล้ ขอกราบลา องค์พระพุทธอันสูงสุดไหวนาเสีย ขอกราบลาองค์พระธรรมอันช้างงามให้พ้นภัย ขอกราบลา องค์พระสงฆ์ผู้มุ่งตรงต่อวินัย พวกดิฉันขอกราบลาทั้งปู่ย่า และตายาย ขอให้ท่านทั้งหลายทางหญิงชายถูกทั่วหน้า จงเป็นผู้ มีโชคความทุกข์โศกจงให้ไป พ้นภัยทุกข์ทั้งสองด้วยถือของพระสัมมา ขอให้ท่านสุขีทุกทุกปี ตลอดกาลเทอญ